อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย มีคำที่เขากล่าวไว้ว่าอ๋อคนนี้เหรอ เป็นราชาปฐพีราชินีที่ดิน คนนี้เขา ได้สร้างเอาไว้เขามีที่มีทางมากมายกายกอง ในปัจจุบันนี้เขาเคยทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถวายที่ ถ้าผู้ชายเป็นราชาปฐพีถ้าผู้หญิงราชินี แผ่นดินดังกล่าวแล้ว คุณชัยพันธ์ศรีคชไกร นักต่อสู้แห่งลุ่มแม่น้ำปิงดังกล่าว สมัยก่อนโน้นแม่ปิง เป็นลำน้ำที่ให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิตกับชาว นครสวรรค์ กับชาว กำแพงเพชรบรรพตพิสัยโดยตลอด แม่น้ำปิงก็ล่องมาเรื่อยเลย จนมาถึง ผ่าน ขานุวรรักษ์บุรีขาผ่านมาอย่างนี้ ผ่านยังมายังอำเภอบรรพตพิสัยผ่านไปเรื่อย จนกระทั่งเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา สร้างความชุ่มชื้นสร้างความราบรื่นให้เกิดขึ้น คุณชัยพันธ์ศรีคชไกร ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย มีวิธีคิดวิสัยทัศน์ทำอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำเป็นอย่างนี้ ประกอบธุรกิจไปเรื่อยมีมนุษยสัมพันธ์ดี เคยสมัครสวของจังหวัดกำแพงเพชร จากรากฐานเคยอยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยดังกล่าว มีเจตนาที่จะถวายที่ดิน อยากเป็นราชาปฐพี หมายถึงว่าเขาอยากให้ทำสาธารณประโยชน์ สร้างสำนักสงฆ์ก็ได้ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ก็ได้ใจงามน่าอนุโมทนายิ่งนัก ขอบุญกุศล จงบังเกิดขึ้นกับคุณ ชัยพันธ์ศรีคชไกร บุรุษผู้มีความ ต้องการในการจะรังสรรค์สิ่งต่างๆให้เกิดขึ้น ความเจริญงอกงามให้เกิดขึ้นกับชุมชนบ้านเกิดดังกล่าว ขอให้ คุณชัยพันธ์ศรีคชไกร ได้รับพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เป็นราชาปฐพี ดังที่ท่าน ต้องการดังที่ท่านมีในปัจจุบันนี้ สิทธมัตถุสิทธมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลังเอตสมิงรัตนัตมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ